เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำ killer ตัวหนึ่งนะครับผม The Trapper นะ เป็นตัวที่เท่มากเลยแหละสำหรับผมนะครับ <laughs> สำหรับ add-on ที่ผมจะเอาไปตานี้นะครับ ชิ้นแรกเป็นหินสีรุ้งนะ ทุกๆ 30 วิกับดักหมีที่งับอยู่ 1 ตัวจะสุ่มติดตั้งขึ้นมาก็คือว่า trap จะกางเองแหละครับ เวลามีคนไปงัดไปแงะนะครับ ไม่ก็มันวางอยู่ตาม map เฉยๆแหละ อันที่ 2 ก็สปริงนะครับ ถ้ามีคนไปปลด trap เราแต่เขายังไม่เจ็บอยู่เขาก็จะบาดเจ็บนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในตัวเกมเลยนะครับผม มาครับด่านวอร์ดวุ่นวายนะสำหรับ Trapper ของผมจะเป็นสายแบบเดินตีเลยนะครับเดี๋ยวเดินไล่เลยจะไม่แคม <laughs> จะไม่ไอ้นี่นะครับ ก็จะมีนิดนึงแหละนะ เริ่มมาก็วางตรงแผ่นไม้ไปก่อนแล้วกัน คือ Trapper ของผมเนี่ยจะเป็นแบบสายแบบเดินตีแบบไร้ความคิดเลยนะ แบบเดินเดินไปตีเดินเดินไปตีแค่วาง trap ให้มันเข้าที่ก็พอนะครับ โอเค มีคนนะครับ แต่ผมช่างเขานะ ผมจะวาง trap ไว้กันไว้เผื่อคนมาโดดตรงนี้ ตรงนี้สำคัญเลยแหละ ถ้าเจอคนเล่นเป็นนะ <laughs> ถ้าเจอคนเล่นไม่เป็นก็ว่าไปอีกเรื่อง เมื่อกี้เหมือนจะเห็นคนอยู่แถวนี้2 คนเลยนะ เมื่อกี้ผมเจอ2 คนเนี่ยแต่เขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ น่าจะอยู่ชั้นบนมั้งเนี่ย แต่ผมไม่ไปหรอกผมจะไปเก็บ trap <laughs> เริ่มเกมมาก็ set trap ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงไหนคิดว่าจะมีคนไปจุกจะไปวิ่งนะ ก็ set trap ให้เรียบร้อย ตรงนี้เหมือนจะมีคนปั่น เอ้า เข้าตู้ <laughs> เฮ้ย เข้าตู้ต่อหน้าต่อตา ต้องโดนดึงหลังเลยนะเนี่ย ตรงไหนคิดว่าคนจะจุกจะเล่นก็ มาวาง trap ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เผื่อการเขามาช่วย <laughs> วางไว้ก่อน เนี่ยเก็บอีกอันหนึ่งมา แล้วก็วางให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมจะวางตรงไม้แล้วกันเดี๋ยวเขามาจุก เอ้าทำไมไม่วางวะ วางไปดิ หนึ่งคนหนึ่งเครื่องตาม step เกม <laughs> เหมือนเกมนี้มี4 เครื่องอ่ะ เพิ่งตีได้คนเดียวเอง ซ่อมเสร็จแล้วซ่อมอย่างไวเลยนะเนี่ย ผมเดินมาเหมือนจะมีคนซ่อมเครื่องข้างบนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเช็คข้างบนก่อนดีกว่า จริงด้วยมีคนซ่อม ได้ยินเสียงซ่อมนะกึกกักกึกกัก ทางเข้าอยู่ตรงไหนก่อนดีกว่า <laughs> ขี้เกียจวนหาทางเข้านี่แหละ ตรงกลางน่ะ ขอทีนึงได้ไหมล่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรมันผมจำชื่อไม่ได้ ชื่อลอรี่ป่ะ เอาเหยียบแถบครับ มีคนเหยียบแถบเรา แต่ผมไม่เอา ผมจะยัดไม้คนนี้ <laughs> คิมิจิซิ <laughs> ทำไมชื่อนายเท่จังเพื่อน เดี๋ยวขอเทียบเครื่องแรงก่อนนะครับ ที่ผมมาเล่น Trapper นี่คือว่ามันมี อะไรอะ perk กระทืบไม้ไวนะ มันจะได้ เป็นตัวเสริมช่วยหน่อยนะ เวลาไปเล่นฆาตกรพวกเดินตีอย่างเงี้ย มีทืบไม้ไวหน่อยก็ดีนะครับ เวลาเดินไล่จะเดินได้ไล่ง่ายๆ เมื่อกี้เหมือนมีคนเหยียบแถบอยู่ตรงนี้เขาหลุดไปแล้วเหรอ เมื่อเอ้ยเป็นนกแจ้งเตือน เอ้าเดี๋ยว ทำไมเป้าดึงมาทางนี้วะเอ้าคนนี้เราก็ได้เอ้า น้องเมกโทมัสจะไปช่วยเพื่อนเหรอช่วยกันแล้ว ลอรี่ <laughs> ลอรี่มานี่ได้ไงวะเนี่ย แล้วมันใช่ลอรี่เปล่าวะเอาเป็นว่าผมจะเรียกมันลอรี่แล้วกันนะครับ น้องเมกหลอกไฟมา เฮ้ยคนนี้เขาหลอกไฟไม่ได้ หลอกไฟหรือหลอกตัวเองวะเนี่ย เฮ้ยหลอกไฟมาอีกรอบโอ้ย คนนี้เขาเซียนคนนี้เขาเซียนแฮะ เซียนมากนักหล่อน้องเมก <laughs> โอ้ข้ามกับดักเอ้ยข้ามไอ้หน้าต่างอีกละผมไม่มีแท็บในมือเว้ย ถ้าผมมีแท็บในมือนะบอกเลยนะ เอาหน้าต่างกันแล้วนะน้องเมก น้องเมกหลบได้ปะน่ะ ข้ามไปก่อน โอ้ผมไล่จนไอ้นี่เด้งแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ย ข้ามไล่เลยแล้วกัน หลอกเขานะว่ามีกั้นหน้าต่างแต่ไม่มีหรอก <laughs> วิ่งฉีกยาวมาทางนี้เหมือนเครื่องฝั่งซ้ายจะมีคนซ่อมแต่ผมไม่ไล่ผมจะไล่น้องเมก ได้ไหมเนี่ย กว่าจะได้ เอ้านั่งซ่อมเพลินเลย ลอรี่อีกแล้วลอรี่ถือไฟฉายป่ะ จะวิ่งขึ้นเรามีแถบนะตรงนั้นนะ ไม่ไปตรงแถบนะ เอ้ยล้มสองล้มสองเลย ล้มสองตอนนี้ก็น่าจะไม่มีประโยชน์แล้วล่ะครับ <laughs> เขาวิ่งฉีกมาไกลเหลือเกินเขาน่าจะช่วยเพื่อนกันแล้วล่ะ เดี๋ยวแขวนคนนี้ก่อนนะ เดี๋ยวแขวนคนนี้แล้วก็ไปกระทืบเครื่องดีกว่า คนนั้นเขาน่าจะช่วยกันได้แหละปล่อยเขาไปนะ ตัวตึงคนนี้ต้องเก็บไปที่หลังน้องเมฆน่ะ เอ้า <laughs> คุณแว่นสวัสดีครับ ไล่น้องเมฆก่อนดีกว่า หลอกไฟมาอีกรอบ โอ้ยคนนี้เขาเล่นเป็นจัดเลย step เขาได้ step เขาเซียนมากไม่มีกั้นหน้าต่างก็โดนจุกยาว โอ้ยเนาะ ไม่มีกั้นหน้าต่างก็จะโยน ไม่มีกั้นหน้าต่างมันก็จะโดนจุกยับเนาะตรงนี้เนาะ เอ้าไม่ไล่แล้วกันปล่อย <laughs> ไล่ยากไล่เย็นเหลือเกิน เอาคนมาช่วยกันเฉย ซ้ำเลยปะล่ะฮะลอรี่เอ้ย แม่เอาไฟฉาย เมื่อกี้ผมกะจะยัดไม้อะมันยัดไม่ทัน วิ่งขึ้นตรงนี้อีกละตรงนี้มันมีอะไรดีวะวนได้เหรอฮะ โอ้ย โดน <laughs> โดนเฉยเมื่อกี้ผมคิดว่าจะถอยมันเอ้าวิ่งติด เครื่องข้างบนระเบิด เหมือนเขาจะตกใจนิดนึง เดี๋ยวไปแขวนก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปไล่เขานะข้างบนน่ะ โหซ่อมเสร็จไปละ1เครื่อง จัดไป อีก3เครื่อง <laughs> วัดกันเลยไปล่ะ ถ้ายังนั่งซ่อมอยู่เปล่าวะ เอ้ยไอแว่นอีกแล้ว เมื่อกี้น่าจะดึงหลังให้เสียดายวะรีบไปหน่อย โดดตรงนี้โดดขี่คอเลย <laughs> บอกแล้ว ผมโดดขี่คอเลยนะตรงเนี้ย เหมือนเครื่องแถวนี้มันจะไม่มีคนซ่อมเลยนะ ผมเสียแท็บไปฟรีๆ2อันเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมไปเก็บแท็บมาคืนก่อนดีกว่า เก็บไปทีละอันนะครับเนื่องจากมันถือได้ทีละอันนะผมไม่ได้เอา add-on ที่ถือแท็บได้3อันมา วางไว้ก่อนการเข้ามาช่วย <laughs> นี่แหละครับ Trapper สายสิ้นคิดนะเดินตี เล่นง่ายสบายมากแท็บจะอยู่ตรงไหนแต่เขาก็ไปเดินเหยียบเองแหละ แต่อย่างน้อยๆผมแนะนำนะครับควรจะมีแท็บติดมือไว้อย่างสัก1อันนะ ถ้าสมมติว่าโดนวนบ้านอย่างน้องเม็กที่วนผมเมื่อกี้ ถ้าเรามีอย่างนี้ก็จะสบายหน่อยนะแต่ตอนนั้นผมไม่มีไงประเด็น ไปช่วยกันเหรอเหยียบแท็บ <laughs> ได้ไง แท็บเอ้ยแท็บดีต้องมีหน้าที่10อย่างให้กันเอาเดวิดก่อนแล้วกัน โอ้ยปุ่มหลุดมือ ผมไม่ชอบเลย iPad เนี่ยเวลามือเปียกเหงื่อหน่อยจะสัมผัสไม่ค่อยอยู่นะ ตีเอ้ยสุดปลายดาบพอดีสุดปลายมีดอะ ผมมากับ skin น้ำแข็งนะ skin น้ำแข็งตึงนะ ตรงที่มีแท็บนะ <laughs> มาอยู่อีกเอามีคนเหยียบแท็บเราแต่ช่างมัน เฮ้ยวิ่งไปตรงนั้นเหยียบแท็บนั้นอะเอา <laughs> เรียบร้อยเลย ทำไมหยิบไม่ได้วะอ้าว เกมผู้พัฒนา ผมหยิบคนไม่ได้ <laughs> เกม หรือต้องวางแท็บก่อนเอาวางแล้วหยิบได้ไหม โอเคหยิบได้แล้ว เหยียบ ผมนึกว่าเขาจะดิ้นแล้วตัวเราจะสายไปเหยียบแท็บตัวเองเมื่อกี้ตกใจหมด กว่าจะไล่ได้คนเนี้ย เก็บมาก่อนติดมือไว้ <laughs> อย่างน้อยก็ควรจะมีติดมือไว้สักอันหนึ่งแหละนะเซฟไว้ก่อน ไม่มีกั้นหน้าต่างมันเล่นยาก เขายังนั่งซ่อมอยู่ข้างบนหรือเปล่า โอ้ยังซ่อมอยู่เลย ผมได้ยินเสียงเครื่องดังแล้วก็มีเสียงคนเจ็บข้างบน ทางขึ้นอยู่ตรงไหนทางขึ้นอยู่ตรงไหนก่อน เอ้า อ๋อ ตรงนี้ ผมไม่ค่อยได้เจอแมปนี้เท่าไหร่ให้ผมหลงแบบ โอ้ มันเอาเสร็จเลยอ่ะ คือแบบใจรักมากๆอยากจะออกไปมากๆเลยใช่ปะผมไม่ปล่อยออกไปหรอก น้องเมกเนี่ยตัวตึงเลย หาทางลงไม่เจอ <laughs> มันอะไรระเบิดตรงนั้นวะน่ะผมไม่ได้ทันมองเมื่อกี้แฮะเขาทำอะไรอ่ะเขาซ่อมเครื่องเหรอ ไม่วาง trap แล้วกัน trap ติดมือไว้ดีกว่า เล่นสายหมดความคิดนะไล่ตีไล่ตี เดวิดปะอ๋อ เจอคุณแว่นเฉย คุณเอาไว้ชุดสวยนะเราชุดสวยนะเรา <laughs> เฮ้ยเหมือนเขาจะวิ่งไปช่วยกันไหม ช่วยกันปะล่ะ ไม่ช่วยกันจริงอะช่วยแล้ว เอ้า เดี๋ยวเมื่อกี้ มันตายยากคือรู้ตัวกันเหรอ น่าจะใช่โอ้ติด Borrowed Time ยัดไม้ไม่ได้ ทำไมเกมมันกระตุกจังวะ ผมเล่นใน iPad Air นะครับ มันก็แรงอยู่นะ iPad Air อะ เทียบกับมือถือ Android ผมมันแค่ Snapdragon 860 เองนะเนี่ย ทำไมมันถึงกระตุกก็ไม่รู้เนี่ยดูดิ setting ทุกอย่างผมปรับเหมือนกันหมดเลยนะ ภาพไอ้ปานกลางหรือเปล่าวะแล้วก็ลบรอยหยักผมปรับไปแค่นั้นแหละ แต่ทำไมใน iPad มันกระตุกก็ไม่รู้ ยิ่งตอนเล่น The Cloud นี่ผมใจแทบขาดแม่งกระตุกชิบหายเวลาปาควันอะ ถ้าใส่ add-on ไอ้สีเหลืองๆอะใส่ add-on หลอกสีว่ามันเป็นแก๊สสีเหลืองอะ ยิ่งกระตุกไปใหญ่เลย ข้ามไปแล้ว ทำไมไม่วาง trap วะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นมาตรงนี้ อ๋อไม่ใช่หลง <laughs> นิดนึงครับแต่ไม่เป็นไร ก็ทิ้งรอยเท้าไว้อยู่แหละก็ตามรอยเท้าไปเรื่อยนะ เนี่ยรอยเท้าตามพื้นเนี่ยครับตามไปเลยนะ ก็เป็น killer แล้วกันตัวแรกนะครับสำหรับมือใหม่นะยังไงก็ต้องมีทุกคนอยู่แล้วแหละเพราะมันแจกฟรี เล่นง่ายนะครับตัวเนี้ยโหดด้วย ขอแค่มี add-on ไม่อยู่ในตู้ แต่อยู่ข้างนอกเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ นั่นไงจริงด้วย <laughs> โอ้ตีไม่โดน วิ่งติดเหรอ <laughs> คนนี้เขาชื่ออะไรเนี่ยเดวิดคิง จะเล่นวนตรงนี้มันเราไม่ได้วาง trap หรือเปล่าวะเมื่อกี้วางไปแล้วหรือเปล่า ไม่มี trap ก็ไล่ยากหน่อยแหละ โอ้ แม่งมันวางไม้ทันเฉย ผมกะจะยัดไม้อ่ะเมื่อกี้ โอ้ยมันไม่มีเอ้าเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น <laughs> เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไม <laughs> เฮ้ย เน็ตไม่ดีหรือเปล่าเน็ตวันนี้เน็ตผมดีนะครับผมใช้ Wi-Fi เล่นนะ อย่างแรงเลย จะว่าเน็ตผมก็ไม่ใช่แหละ เอ๊ะอยู่เครื่องนี้ปะเนี่ยไม่อยู่เหรอ เฮ้ย เครื่องนี้ปะเนี่ยเครื่องนี้ปะเนี่ย ไม่อยู่อีกเหรอ เอ้ยทำไมเนียนจังอะ ทำไมเราเนียนจังอะ เราไปช่วยเพื่อนหรือเปล่าวะ เอาก็ไม่ได้กลับมาเนี่ยแล้วไปไหนเนี่ยอย่างเนียนเลย อย่าบอกนะปล่อยตายเจอหลุมแล้วหรือเปล่าวะ ถ้าเจอหลุมแล้วเราซวยเลยนะเนี่ย เรียบร้อยครับ ปล่อยเพื่อนตายแสดงว่าเจอหลุมแล้ว น่าจะรอดหนึ่งนะตาเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเสี่ยงดวงหาหลุมก่อนแล้วกัน น่าจะเจอหลุมก่อนเขาแหละ ได้แต่ภาวนาให้เจอหลุมก่อนเขานะ ถ้าเขาเจอหลุมเขาก็น่าจะโดดลงไปแล้วแหละ เขาน่าจะยังไม่เจอหรอกมั้ง เฮ้ย น้องเมกทำอะไรระเบิดระเบ้ออ่ะ มีเสียงหลุมตรงนี้ เดี๋ยวไปดูก่อน มีรองเท้าไปทางโน้น แสดงว่าเขายังไม่รู้นะครับว่าหลุมอยู่ตรงโน้นอะ เดี๋ยวกลับไปปิดปากหลุมก่อนแล้วกัน อยู่ตรงไหนวะ โอเคซ้าย ฮ่าฮ่าเจอหลุมก่อนเท่ากับชนะ เล่นแท็บเปอร์ด้วย ถ้าเจอหลุมก่อนก็นรกแดกนะครับ ถึงประตูจะไกลกันก็เถอะ แต่เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้แหละ ผมมั่นใจมาก เขาไปเนียนยังไงวะเสียงก็ไม่มี หรือว่าเขาเนียนออกไปประตูนู้นแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยวรอบคอบหน่อย มา เล่นแบบรัดกุม วางแถบไปหน้าประตู <laughs> ถ้าเขามาปลดแถบเขาก็เสียเวลาอีกแหละ นานมากเลยนะ กว่าเขาจะเปิดประตูอีก เราน่าจะกลับมาทัน เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้ผมว่าจะเก็บแถบตัวเอง แม่งเดินมาเหยียบเฉยกดหยิบไม่โดน แสดงว่าเขาอยู่ฝั่งนู้นแหละครับ เมื่อกี้เขาไอ้ดิสแท็บเรานะ เขาน่าจะกำลังเปิดประตูอยู่ โอ้กลับไปทันไหมเนี่ย ทันปะเนี่ย โอ้ย เฮ้ยทัน ทัน เราไม่ปล่อย <laughs> ขอโทษนะครับ พอดีว่า ผมมาเก็บเลเวลนะ <laughs> ผมจะปล่อยให้เธอรอดไม่ได้หรอกนะน้องเบก น้องเมกนี่ตัวตึงเลยนะ โดดอะไรวะ <laughs> บวกมาหนึ่งเองเหรอ ทำไมมันบวกน้อยจังอะโอ้โห แต่ละคน แต่ เดอะไวท์เข้าแรงน้อยไปหน่อยนะ ถ้าเจอเดอะไวท์สัก ถ้าเดอะไวท์แรงสัก3สัก4อย่างเงี้ยก็น่าจะตึงกว่านี้มั้ย ผมว่าน่าจะตึงกว่านี้